สนับสนุนโดยเบงเบงมันสุดๆ หยุดไม่ได้ สวัสดีค่ะ พบกับหนุ่มน้อยอันดาในรายการ Playtime รายการที่จะพาน้องอันดาออกจากบ้าน ไปเรียน ไปเล่น และทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆ และบรรยากาศสวยๆ ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือ ชายหาดหัวหินนั่นเองค่ะ วันนี้น้องอันดาจะได้มาเรียนมาเล่นที่นี่ ตามไปดูกันนะคะ ว่ากิจกรรมสนุกๆของเจ้าตัวน้อยน้องอันดา จะมีอะไรกันบ้าง และตอนนี้หม่ามี้กับน้องอันดา ก็มาอยู่ที่โรงแรมอมรีหัวหินค่ะ โรงแรมอมรีหัวหินสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ตกแต่งได้เก๋มากๆ โดยเฉพาะบรรยากาศที่ริมสระว่ายน้ำสวยมากๆเลยทีเดียว ตกแต่งบรรยากาศยังกับอยู่ในทะเลเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่พาเด็กๆมาก็สบายมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเจ้าตัวเล็กของคุณก็จะคลุกอยู่กับสระว่ายน้ำนี้แทบทั้งวันเลย ก่อนที่จะพาน้องอันดาไปเรียน แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆ ไปดูกันก่อนนะคะ ว่าที่โรงแรมอมรีหัวหิน มีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้กับน้องอันดากันบ้าง สำหรับคิดขับของโรงแรมอมรีหัวหิน มีกิจกรรมสนุกๆสำหรับเจ้าตัวน้อยเพียบเลยนะคะ ถูกใจน้องอันดาสุดๆเลยละค่ะ พอได้เจอของเล่นปุ๊บ น้องอันดาก็สนุกใหญ่เลย การได้มาเล่นที่นี่ก็ทำให้น้องอันดาได้เจอเพื่อนๆใหม่อีกด้วยนะคะ ถึงเวลากิจกรรมโปรดของน้องอันดาอย่างการระบายสีแล้วล่ะค่ะ
นี่ตัวอะไรลูก ไหน
เราสองคนก็เลยนั่งระบายสีด้วยกัน เพลินเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้ไม่รู้หม่ามีหรือน้องอันดากันแน่นะคะ ที่เพลินกันแน่ หลังจากเดินสำรวจไปสำรวจมา น้องอันดาก็มาเจอหนังสือนิทานค่ะ ขอเอาไปเล่าให้น้องอันดาฟังนิดนึงนะคะ สำหรับกิจกรรมเล่านิทาน คุณพ่อและคุณแม่สามารถเล่าให้ลูกฟังที่บ้านได้นะคะ หาหนังสือนิทานที่มีเนื้อหาเหมาะสมสำหรับอายุของเจ้าตัวเล็กของคุณ ช่วยในการสร้างจินตนาการและเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ หลังจากอุ่นเครื่องกันที่คิดคลับแล้ว ตามไปพบกับความสนุกในช่วงต่อไป น้องอันดาจะได้ไปเรียนและไปเล่นกับเพื่อนๆ ตามไปเอาใจช่วยพวกเขากันในช่วงหน้าเลยค่ะ ขอขอบคุณ เบงเบง มันสุดๆ หยุดไม่ได้